สวัสดีตอนเช้าๆอีกมื้อนึงนะคะที่จังหวัดขอนแก่นนะคะน้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน น้องวัยอ่อนได้แต่นอนตะแคงยามเมื่อแรงฝันหวานจะมีชายใดไผได้ต้องการจะมีชายใดไผได้ต้องการไม้ปองน้องนั้นไม่ต้องการจะคอย
We go karaoke.
<laughs> วิโกคาราโอเกะว่าสันพ่อใหญ่ว่าพี่น้องคะ สวัสดีตอนเช้าๆของอีกมื้อนึงกับพ่อเช้าดอกค่ะเช้าสิบโมงกว่า <laughs> พ่อใหญ่ ย่าสว่าพ่อใหญ่ใส่เสื้อตัวเก่าเด้อค่ะว่าของคลิปหมู่ว่านบ่แม่นเด้อค่ะเสื้อตัวนี้ของจังหวัดจันทบุรีเนาะค่ะนะเสื้อตัวนั้นมันจะเป็นของอ่า ทุ่งวัวแล่นบีดเนาะค่ะเนาะเอา ออกมาระเบียงแล้วก็เออพ่อใหญ่ว่าลมว่าซั่นอากาศเย็นพี่น้องค่ะ โอ้ยมันมืดมันมืด มันมืดมันมืดนะคะมันมืดมืดมืดหน่อยๆเนาะค่ะ พ่อใหญ่บ่ได้สกปรกใส่เสื้อตัวเก่าเด้ออย่าสมาหาว่าผัวข่อยใส่แต่เสื้อตัวเก่าเด้อค่ะเผอิญมันเหมือนกันค่ะสีมันเหมือนกันอันนี้มันจะเขียนว่าทุ่งวัวเล่นบีดเนาะค่ะเนาะอันนั้นของจันทบุรี มันก็เนื้อผ้าคล้ายๆกับเสื้อกีฬาล่ะค่ะพ่อใหญ่แล้วว่าโอเคมันเป็นแบบอ่าย่ามไป เที่ยวหม่องใดเราก็ซื้อเนาะค่ะเนาะ นะคะตัวที่เราใส่นั่นเป็นของจันทบุรีอันนี้ตัวเราใส่เมื่อวานนี่มันเป็นทุ่งวัวแล่นบีช <laughs> อันพากันไปกินเนื้อยงเนื้อย่างพากันไปแล้วเนาะเมื่อวานนี้พากันไปกินเนื้อย่างตอนเช้ากับพากันนั่นอยู่นี่เราก็ไปรับร้านไปรับร้านอยู่โกสุมแล้วก็ ค่ำมากกับพาพี่พาน้องพาญาติโกโหติกาเนาะค่ะเนาะไปกินเนื้อย่างไปยังกันเนาะไปกินอ่ะมังกรทะเลเผาโอ้เผา <laughs> ญาตินะเขาญาติแววมังกรทะเลเผาเนาะค่ะอยู่นอกเมืองทางอยู่ขอนแก่นแหละแต่ว่าอยู่อ่าข้างไปนอกๆแน่เนาะเพราะว่าอ่าวิไลไปหับหลาน หลานเลิกโรงเรียนที่แรกว่าใส่ลูกชายไปหับลูกชายเลิกงานบ่ายสองเนาะค่ะเนาะบัดนี้ลูกก็เลยว่าแม่ไปหับเอาโลดว่าซั่นผู้แม่ก็เลยไปหับเอาหลานอยู่โกสุมเนาะค่ะเนาะลูกหลานเลิกโรงเรียนไปหับเอาหลานบ่ายๆก็ไปหับเอาหลานแล้วก็มาแวะหับลูกชายเลิกงานมาบ่ายเขาเลิกงานมาบ่ายก็สว่ามาฮอดลูกก็สี่โมงเนาะไปหับหลานแล้วมาฮอดลูกก็สี่ห้าโมงแล้วก็พากันมานั่งกินเนื้อย่างบัดนี้ก็ อ่าก็ประมาณ อ่าก็มีวิไลกับอ่าลูกชายลูกไผ่แล้วก็หลานแล้วก็พ่อใหญ่เนาะแต่บัดนี้ อ่านั่งกินไปนั่งกินมาบัดนี้น้องสาวก็ตามมาเพราะว่ามารถคนละคันเนาะ เพราะว่ากินแล้วแล้วลูกชายก็เอารถไปพักอยู่ห้องพัก เพราะว่าพักในขอนแก่น บัดนี้อ่าน้องสาวกับอ่าญาติก็ต้องขับรถกลับเข้าไปในหมู่บ้านเนาะค่ะ เพราะว่าบ่อยากให้ลูกชายขี่รถกลับไปกลับมาไปเที่ยวไปส่งก็เลยเอารถอยู่บ้านมาอีกคันหนึ่ง บัดนี้มื้อนี้วิไลสิถิ้มพ่อใหญ่ไว้นี่ <laughs> Hast du alleine okay? Ich gehe for Buffet ขนมจีน
No problem. I'm happy I'm alone.
I happy I'm alone. <laughs>
<laughs> No one come.
วิไล สิย่างไปเซ็นทรัลเนาะค่ะวิไลสิย่างไปเซ็นทรัลจากนี้ก็ wie viel wie viel อ่า wie viel
Wie viel was?
ein Kilometer nein nicht from here bis Central
Ja, ja, ja.
vielleicht เนี่ย ประมาณอ่าสิเป็น hundred
siebenhundert Watt.
มิเตอร์
Hä?
ประมาณอ่าก็บ่ถึงเนาะค่ะก็บ่ไกลปานใดดอกค่ะอ่าก็เกือบกิโลแล้วเนาะแต่ว่าก็เดินไปเรื่อยๆเลาะๆๆถนนไปเรื่อยๆก็โรงแรมที่พักนี่มันก็อยู่นี่นะคะเนาะแล้วก็ก็ศาลหลักเมืองศาลหลักเมืองแล้วก็เซ็นทรัลวิไลสิไปเดินเซ็นทรัลเนาะค่ะแล้วก็วิไลก็สิไปเฮ็ดธุระปะปังพอดีกับพ่อใหญ่โอนเงินเข้าโอนเงินเข้าแล้วก็วิไลก็สิไปจัดการเรื่องเงินเอาเงินออกมาไว้ใช้สอยเนาะค่ะเนาะเราก็ตกลงกันแล้วค่ะว่าเราจะไม่ไปอุดรเนาะค่ะเราก็จะอยู่ที่นี่จนกว่าอาจจะเดินทางไปเยอรมันค่ะพี่น้องคะเพราะว่าเบิ่งแล้วพ่อใหญ่ก็เลยว่าอืมบ่ไปดีกว่าว่าซั่นว่าดอกบัวก็คือดอกบัว <laughs> เราเลยว่าเอาไว้เทื่อหน้าว่าซั่นว่าเอาไว้ครั้งหน้าถ้าเรามาเนาะค่ะอ่าเทื่อหน้าถ้าเรามาก็คือหมายความว่าครั้งหน้าที่จะมา holiday เราก็ว่าเราสิเที่ยวในโซนอีสานซะก่อนเนาะค่ะเที่ยวในโซนน่ะอ่าอีสานบ้านเฮานี่ล่ะค่ะนอกอ่าจังหวัดนั้นจังหวัดนี้เรียบร้อยไปแหน่ไปนำริมโขงริมโขงแหน่เสร็จสรรพก็จั่งค่อยไปทะเลไปทะเลแล้วก็หลังจากทะเลก็จั่งค่อยบินกลับเนาะค่ะ plan ค่ะ plan plan holiday เทื่อหน้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะวิไลสิเตรียมตัวย่างไปเซ็นทรัลเดี๋ยวย่างไปเซ็นทรัลนำกันจ้ะเนี่ยจ้ะโรงแรมพี่น้องค่ะนี่อยู่ตรงนี้ล่ะค่ะเนาะเดินออกมาวิไลเคยบอกไว้แล้วเนาะค่ะเนาะเอาเดินออกมาจากตัวนี้ก็ถนนใหญ่ถนนแล้วก็เดินไปเรื่อยๆนิดหน่อยเนาะค่ะช่วงสงกรานต์เขาเจ้าก็สิปิดถนนนี่ค่ะเดินไปเรื่อยๆนี่นะคะนั่นเหลียวเห็นเซ็นทรัลแล้วนั่นนั่นเซ็นทรัลอยู่ตรงหั้นเคยเห็นทางรถไฟไปหน่อยหนึ่งล่ะค่ะก็บ่ถึงกิโลดอกก็ประมาณครึ่งกิโลเนาะพี่น้องค่ะไปวิไลจะพาไปเดินเล่นเซ็นทรัลพ่อใหญ่เลาบ่ไปพ่อใหญ่เลาตัดต่อคลิปวิดีโอของเราอยู่ในอ่าอ่าห้องเนาะค่ะบัดนี้เลาว่าสิลงมาเล่นน้ำเพราะว่าเลาว่าถ้ามันบ่อากาศเย็นมื้อนี้บ่ลมบ่เท่าใดบ่ค่อยเย็นค่ะไปค่ะ นั่นโรงแรมอยู่ตรงเป็นอ่ารูปแม่ยิงยืนอยู่หั่นเนาะพี่น้องค่ะแต่กี้มันเป็นอ่าอ่าร้านเวดดิ้งเนาะบัดนี้มันเปลี่ยนเป็นอ่าร้านเสริมสวยความงามเนาะค่ะเนาะแล้วก็มานี่มานี่มานี่พี่น้องค่ะนี่มาตรงนี้แต่กี้เขาเจ้าก็จัดงานอิหยังเขาเจ้าก็จัดตรงนี้ นั่นก็คือศาลหลักเมืองศาลหลักเมืองเนาะค่ะเนาะแล้วก็เดินไปอีกหน่อยนึง เดินไปอีกนะคะนี่ค่ะ เดินกับว่าไกลนะคะเลี้ยวไปเลยเลยอ่าสะพานทางรถไฟนั่นก็คือเซ็นทรัลแล้วเนาะพี่พี่ไล่ก็เดินไปจั่งซี้ล่ะค่ะซุมื้อกับพ่อใหญ่เดินไปเล่นห้างหรือว่าไปธุระปะปังเฮ็ดธนาคารธนาคารก็สิเดินไปทางนี้ล่ะค่ะ นี่ก็ศาลหลักเมืองค่ะ
มาก็เดินเล่นมาเรื่อยๆล่ะค่ะพี่น้องค่ะพอมาถึงเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะคนก็บ่ค่อยหลายดอกค่ะเพราะว่ามันเป็นวันธรรมดาเนาะวิไลก็ตรงดิ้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 งเลยล่ะค่ะเพราะว่าวิไลจะมาทำธุรกรรมเรื่องการเงินเนาะค่ะวิไลก็ตรงเข้าไปธนาคารแล้ว เสร็จสรรพเรียบร้อยพี่น้องค่ะเพราะว่าเราตั้งใจจะมากินบุฟเฟ่ขนมจีนค่ะ วิไลมาสุกมื้อสุกมื้อค่ะ ถ้าบ่ได้ออกไปไสหรือว่าถ้าบ่ได้ไปไสมาไสเนาะค่ะเนาะวิไลก็จะมากินตรงนี้ล่ะบางเทื่ออ่าเขามาถึงร้านนั่งกินอยู่ในร้าน แต่ว่าอ่าถ้าพ่อใหญ่มานำพ่อใหญ่เราจะบ่มานั่งเฝ้าเด้อค่ะพ่อใหญ่เราจะเดินไปเบิ่งอันนู้นเดินไปเบิ่งอันนี้เดินไปหาเบิ่งอันนู้นอันนี้ของเราแล้ววิไลก็นั่งกินของวิไลไป คือกินแล้วอิ่มแล้วเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วแล้วอ่าจังโทรบอกพ่อใหญ่ว่าเออฉันอิ่มแล้วเด้อมาเจอกันตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นกะจังซี่แหละค่ะเพราะว่าพ่อใหญ่เราบ่กินเนาะถ่ายเรามานั่งเฝ้ามันก็บ่แม่นเนาะค่ะวิไลก็มากินของวิไลประจำแล้วค่ะกองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะด้วยคือว่าเป็นคนมักกินขนมเส้นเนาะค่ะให้วิไลกินมื้อหนึ่งเมิดมื้อเมิดมื้อให้วิไลกินเป็นสี่โลห้าโลวิไลก็กินได้เด้อโอ้แต่ว่าสมัยตะกี้เด้อค่ะซุมื้อนี่กินบ่ได้แล้วเพราะว่าเฒ่าค่ะเฒ่ากินหลายบ่ได้ค่ะ ว่ากินหลายบ่ได้พี่น้องค่ะแล้วเบิ่งแหน่ผลหมดไปตั้งสี่เที่ยวห้าเที่ยวได้ของหวานอีกจานบักใหญ่
กินอิ่มคักกินอิ่มแน่พี่น้องค่ะพ่อใหญ่ว่าอั่นเธออยู่ไสว่าซั่นว่าฉันอยู่สระว่ายน้ำวิไลเดินมาจากเซ็นทรัลอันบ่เห็น <laughs> เราขึ้นไปตั้งเทิงแล้ว ได้อะไรมาค่ะ รุ่นนี้นะไม่ซื้อของใหม่หรอกค่ะ พอดีก็ลูกชายว่าแม่ว่าซั่นว่าเฮ็ดงานในอั่นอ่าเฮ็ดลูกชายเฮ็ดงานอยู่อ่าคลังโลตัสเนาะเฮ็ดงานอยู่โลตัส ลูกชายเฮ็ดงานอยู่โลตัสกับลูกไผ่เฮ็ดงานอยู่โลตัสบัดนี้ก็เลยว่าแม่อัน ช่วงนี้อยู่อันในเซ็นทรัลเขาสิมีเสื้อเสื้อมือสองเพิ่นเอาแต่ของแม่ไปใส่ <laughs> แม่ซื้อมาจากพู้นตัวละเป็นพันสองพันเอาเถอะเอาทั้งเมียทั้งผัวเอาของแม่ไปใส่หมดแต่ว่าวิไลก็อันไปพู้นวิไลก็ซื้อใหม่พ่อใหญ่ซื้อใหม่จั่งซี้ยามเอาเป็นแบบแบบจั่งซี้นะเป็นเสื้อยืดมาลูกชายก็เอาไปเนาะลูกชายก็เอาไปใส่ อันนี้พอดีก็เออนี่ว่านี่ให้เขาใส่ <laughs> ให้เขาใส่เฮ็ดงาน เขาว่ามันแม่อากาศเย็นนั่นว่า เขาว่ามันเย็นผู้แม่ก็เลยว่าเออบ่เป็นหยังดอกเขาว่าที่แรกแม่เบิ่งเนาะเป็นเสื้อมือแรกเสื้อมือใหม่เสื้อมียี่ห้อละค่ะอันแบบว่าเสื้อใหม่ล่ะแม่เบิ่งมันเจ็ดร้อย หกร้อยเก้าสิบบาท ผู้แม่ก็เลยทายให้ไปเบิ่งบ่เอาแบบนี้บ่ว่าซั่นว่า เขาว่าแม่ใส่เฮ็ดงานซื่อๆบ่ต้องเอาแพงว่าซั่นว่า ผู้แม่ก็ว่าเห็นมันงามผู้แม่ก็อยากเอาให้เนาะบัดผู้ลูกชายกับลูกไผว่าแม่มันแพงโพดว่าซั่นเอาธรรมดาก็พอว่าซั่นว่า ก็เลยได้ซื้อ <laughs> อันนี้ มันแบบว่าเขาใส่เขาอยู่ในห้องแอร์เนาะจ้ะเขาอยู่ในห้องแอร์อยู่ในแอร์เขาบอกเอาหนาๆว่าซั่นว่า ก็เลย ได้เสื้อสองตัวให้ลูกมื้ออื่นเขาหั่นเขาเอารถไปเขาเอารถไปเที่ยวกัน เขาเป็นวันหยุดเนาะค่ะเขาเป็นวันหยุดมื้อนี้เนาะไปกินไปกินเนื้อย่างกันแล้วเนาะไปกินหมูกระทะกันแล้วเขาก็ เอารถไปถ้าสิให้พ่อใหญ่ขับไปส่งแล้วก็กลับมามันก็สิเป็นแบบว่าอ่า ขับไปขับมานะพ่อใหญ่ก็กินเบียร์จั่งซี้แหมก็เลยบ่ขับ เพราะว่าถ้าเพิ่นกินเบียร์แล้วเพิ่นก็สิบ่ขับเนาะค่ะเนาะ ก็เลยอั่น ให้เขาขับไปก็เลยให้เขาขับไปก็พอดีกับเขากับเมือบ้านอ่าลูกไผ่ ก็โกสุมเวลาลูกลูกไผ่เป็นคนโกสุมเขาก็เมือบ้านแล้วเขาก็เอารถไปวันนี้พ่อใหญ่นึกขึ้นได้ว่าเขาเอารถมาส่งว่ามื้อนี้ว่าซั่น <laughs> พ่อใหญ่อยากไปอ่าชมอิหยังเกาะปราสาทเปือยน้อยเนาะค่ะออกจากนี่ไปประมาณเจ็ดสิบกว่ากิโลพ่อใหญ่เราว่าอยากไปเห็นปราสาทเปือยน้อยว่าซั่นว่ามันนี่ก็เลยว่าเดี๋ยวเฒ่าให้เขาเอารถมาคืนก่อนว่าซั่นว่ามื้อมื้อนี้เขาหยุดว่าซั่นดอกเขาหยุดคือมื้อมื้อกินเนื้อย่างกันเขาเลิกงานแล้วก็วิไลก็ไปรับเนาะแล้วบัดนี้อ่า มื้อนี้เขาหยุดเขาก็บ่ได้เฮ็ดงานเพราะว่ามื้ออื่นเขาก็สิเข้ากะดึกจั่งซี้เนาะค่ะเขาก็สิเข้าดึกจั่งซี้เนาะเขาก็เลยเอารถไปพาลูกพาเต้าเมือไปเรือนอั่นแม่เฒ่าเขาพู้นล่ะนะผู้แม่ก็เลยวันว่าเออกูมาย่างเล่นอยู่อั่นเซ็นทรัลว่าซั่นว่า เห็นอยู่เดะมีอยู่เดะเสื้อเอาบ่ว่าซั่นเอาผู้แม่ก็เลยซื้อให้เขาเลยเลยบอกว่าเอาแบบนี้แบบนี้บัดผู้แม่ไปเบิ่งอันราคาเจ็ดร้อยเขาว่าเอาส่ำนี้ล่ะแม่ว่าซะใส่เฮ็ดงานซื่อๆคือว่าแม่สิซื้อให้ลูกชายใส่ว่าซั่น <laughs> แม่ก็เลยว่าฮ้วยเอาอันถูกนั่นล่ะเอาอันแพงอย่าฟ้าวเอาเถาะว่าซั่นว่าอันแพงซุก็ซื้อเอาอันที่มันดีๆงามๆว่าซั่นเขาก็บอกว่าเอาแค่จะใส่เฮ็ดงานพอดีว่าแบบคลายความแบบว่ามันอยู่ในอ่าความเย็นเนาะเขาเฮ็ดงานอยู่คลังโลตัสเนาะค่ะเขาก็อ่าเฮ็ดเข้ากะบัดนี้มันอยู่ในอ่า แอร์มันก็เย็นเนาะค่ะทั้งผัวทั้งเมียนะคะก็ก็เริ่มแม่ก็เลยเห็นแม่ก็เลยซื้อติดไม้ติดมือมานี่ก็มานั่งท่าพ่อใหญ่อยู่สระน้ำที่แรกพ่อใหญ่ว่าฉันอยู่สระน้ำแต่ว่ามีฮอยเล่นอยู่ฮอยเล่นฮอยอาบก็สิมีแต่เลาผู้เดียวล่ะเพราะว่าช่วงนี้โรงแรมบ่ค่อยอ่ามีคนพักหลายคิดว่าเนาะเพราะว่าบ่ค่อยได้เห็นคนหลายคือช่วงที่มาหว่างอ่า สองสามมื้อที่เป็นช่วงอ่า สิบอ่าสิบ สิบเอ็ด สิบสองนี่แหมค่ะเขาเจ้าแบบว่ามาแล่นมาราธอนเนาะโรงแรมเต็ม วิไลวิไลได้ย้ายสามเทื่อพุ่นจากห้องนี้มาห้องนี้จากห้องนี้มาห้องนี้เพราะว่าบ่ได้จองกันเนาะค่ะ ข้างหน้ามานั่งคุยเรื่องสายฝอจักหน่อยกันเนาะค่ะเพราะว่า อ่าประเด็นประเด็นแต่ว่าสิเป็นจริงหรือบ่เป็นจริงกะบุญวาสนาไผบุญวาสนามันและอีกอย่างหนึ่งกะ อ่ามันเป็นอิหยังที่แบบว่า คนเฮาเนาะค่ะมัน มันเป็นแค่คนเติบได้ใหญ่โตแล้วจั่งมาพ้อกันมันบ่แม่นว่าอ่าใหญ่โตมานำกันเนาะมีรักก็ต้องมีจากมีเจอก็ต้องมีจากเนาะค่ะมีรักก็ต้องมีเลิกลาเนาะค่ะพี่น้องอ่าชีวิตแต่ละคนมันบ่คือกันเนาะมันก็วนเวียนเปลี่ยนกันไปเนาะแล้วแต่ว่าความคิดไผความคิดมันเนาะอนาคตไผอนาคตมันอีกอย่างหนึ่งก็ อ่ามาคนเรามันแตกต่างกันชีวิตแต่ละคนมันแตกต่างกันเนาะพี่น้องคะเอาละค่ะพ่อใหญ่ย่างลงมาแล้ววิไลก็สิไปกินข้าวนี่แหละค่ะหน้าโรงแรมนี่แหละตรงหน้าร้านข้าวต้มหน้าโรงแรมนี่แหละ อ่ากินง่ายๆเนาะค่ะพ่อใหญ่ก็ ลงมาแล้วก็สิไปนั่นพ่อใหญ่มาแล้วจ้ะเอาละค่ะเอาละค่ะไปละค่ะพี่น้องค่ะพ้อกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะเดินมาหัวหยองหัวหยิกหัวหยองค่ะพี่น้องค่ะค่ะพี่น้องค่ะอยู่นั่น <laughs> ชู่ชู่ชู่ อ่า
ครับพี่น้องค่ะ Ciao, wir gehen jetzt essen.
ครับพี่น้อง ค่ะชาว ไปกินข้าว
ไปกินข้าว
ไปกินข้าวเย็น
เย็นไปกินข้าวเย็น